สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์การทำงานของพี่มินะคะ มีน้องๆหลายคนก็สอบถามมาเหมือนกันว่าในช่วงระยะเวลาที่พี่มิบินมา 13 ปีเนี่ยแต่ละช่วงแต่ละช่วงทำงานในชั้นไหนเป็นเวลากี่ปีก่อนที่จะมาเลื่อนขั้นทำตำแหน่งนี้ ผ่านอะไรมาบ้าง ผ่านการทดสอบและช่วงเวลานั้นเป็นยังไงบ้าง แต่บอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้พี่มิจะโฟกัสในเรื่องราวของตัวเองนะเป็นไทม์ไลน์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่านำไปเปรียบเทียบกับคนอื่นในองค์กรเดียวกัน เนื่องจากว่ามันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างในการเลื่อนขั้นถูกไหมคะ บางคนเข้ามาในช่วงระยะเวลาที่สายการบินกำลังเติบโตมาก ๆ แน่นอนละการเลื่อนขั้นก็ได้ขึ้นเร็วอยู่แล้ว และสำหรับบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของ performance ส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกัน ทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยสำหรับการเลื่อนขั้น แต่ว่าที่เราจะคุยกันเนี่ยก็จะเป็นไทม์ไลน์ของพี่มิอย่างเดียวค่ะ แต่ก่อนอื่นพี่มิอยากจะบอกว่าโอกาสของการเลื่อนขั้น โอกาสของการเติบโตในอาชีพการงาน ที่สายการบินตะวันออกกลาง พี่มิมองว่าเป็นโอกาสที่ดี เนื่องจากว่าการเลื่อนขั้นขึ้นได้ค่อนข้างเร็ว หากเรานึกถึงภาพของสายการบิน full service ในประเทศไทย หรือว่าสายการบิน full service ในเอเชียเนี่ยกว่าจะได้เลื่อนขั้นในแต่ละขั้นขึ้นไป ยิ่งขึ้นเป็นระดับ purser เนี่ยพี่มิว่าอาจจะเป็นหลัก 10 ปีขึ้นไปด้วยซ้ำนะคะ แต่ที่ตะวันออกกลางเนี่ยมันมีเหตุมีปัจจัยอย่างที่บอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลื่อนขั้นค่อนข้างไปได้เร็วนะคะ หากเทียบกับสายเอเชียอื่นๆค่ะหนึ่งเลยเหตุผลหลักๆ นั่นก็คือว่าสายการบินที่ตะวันออกกลางเขาเติบโตไวมาก หากเทียบกับสายการบินอื่นๆ ทั่วโลกเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าสายการบินตะวันออกกลางเหมือนอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะคะ เหมือนอยู่ในช่วงเวลาที่เขากำลังเติบโต แต่ว่าสายการบินอื่นๆในเอเชีย หรือว่าสายการบินใหญ่ๆ ทั่วโลกในยุโรปในอเมริกา คือเขาอยู่กันมานานอยู่ในตลาดแบบ 40 ปี 50 ปี 60 ปี แต่ว่าสายการบินในตะวันออกกลางเนี่ยมันยังแบบเหมือนวัย teen อะอยู่ในช่วงกำลังโต เพราะฉะนั้นเขาเติบโตไวมากก็จะต้องการคนเยอะมาก ก็เลยทำให้มีการเลื่อนขั้นที่ไวขึ้นด้วยค่ะ 2 เหตุผลหลักๆ เลยก็คือคนลาออกเยอะค่ะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยจะลาออกทำไมกว่าจะได้งานก็ยาก แต่อย่าลืมนะคะว่าประเทศที่ตะวันออกกลางเนี่ยสุดท้ายแล้วที่นี่ก็ไม่ใช่บ้านเราเนาะหลายๆ คนก็อยากจะกลับไปใช้ชีวิตที่บ้าน กลับไปอยู่กับครอบครัวของตัวเอง หรืออาจจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ประเทศอื่นๆนะคะสำหรับเหตุผลรองของบางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องการย้ายมาแล้วใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์คือไม่ใช่นะก็รู้ตัวเองว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ตัดสินใจลาออกไป บางคนอาจจะบอกว่าสุขภาพร่างกายไม่ดี บางคนคิดถึงบ้านคิดถึงแฟน คิดถึงครอบครัว หรือบางคนอาจจะบอกว่าพบเจอโอกาสใหม่ๆในชีวิต อันนี้ก็คือเหตุผลส่วนตัวต่างๆ ที่ทำให้หลายๆ คนตัดสินใจลาออกไปค่ะ วกกลับมาที่การเลื่อนขั้นของสายการบินที่ตะวันออกกลาง พี่มิมองว่ามันคือโอกาสจริงๆนะคะ ทุกคนมีโอกาสในการเลื่อนขั้นไม่ว่าเราจะสัญชาติอะไร อายุเท่าไหร่ เราจะจบวุฒิอะไรมา หากว่าเรามีศักยภาพ เรามีโอกาสนี้ค่ะ หากลองมองหันกลับไปที่บางสายการบินเนี่ยเขาจะมีกฎระเบียบชัดเจน อันนี้เราว่ากันไม่ได้นะคะ ทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละสายการบินนะ บางสายการบินเนี่ยเขาจะมีการระบุชัดเจนเลยว่าต้องมีสัญชาติอันนี้อันนี้อันนี้เท่านั้นนะถึงจะได้รับการเลื่อนขั้นขึ้นเป็นระดับหัวหน้า เราว่ากันไม่ได้เพราะสุดท้ายแล้วอยู่ที่ความพึงพอใจว่าเราอยู่องค์กรนี้เรา happy ที่จะทำต่อไหม แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องการเลื่อนขั้นของสายการบินที่ตะวันออกกลาง พี่มิมองว่ามันคือโอกาส เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันจริงๆค่ะ Timeline ของพี่มิในการเริ่มต้นชีวิตกับสายการบินกาตาร์เนี่ยเริ่มขึ้นในปี 2007 ในเดือนกุมภาพันธ์พี่มิได้เดินทางมาถึงประเทศกาตาร์เป็นครั้งแรก แล้วก็เริ่มมีการ train ในช่วงเวลานั้นเนี่ยบอกเลยว่าสายการบินกำลังเติบโตมากๆ เขามีการซื้อเครื่องบินมาลงหลายๆลำต่อเดือนเลยนะคะ แล้วก็มีการเปิด route เส้นทางใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่ดีมากเลยอะจำได้ว่าตอนนั้นในช่วงเวลาที่ทำงานในชั้น Economy อะทำมาได้แค่ประมาณ 1 ปี 7 เดือน 1 ปี 8 เดือน เขาก็ส่งจดหมายมาให้แล้วว่า congratulations คือจะเลื่อนขั้นให้เราแล้ว คือสายการบินเติบโตไวมาก เขาต้องการคนเยอะมาก ก็มีการโปรโมทเลื่อนขั้นตุ้มเดียวเลยนะ หลายร้อยคนค่ะ มันก็เลยทำให้พี่มีโชคดีไปด้วย คือเราอยู่ในพวงนั้นนะ เราก็ได้รับการเลื่อนขั้นไปด้วย พอเข้าสู่ปีที่ 3 ของการบินเนี่ย พี่มีก็ได้มาทำงานในชั้น Business Class First Class และในจุดนี้พี่มีขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะว่าในองค์กรของพี่มีสายการบินกาตาร์เนี่ย ลูกเรือในชั้น Business Class และ First Class เขาถือว่าเป็นลูกเรือกลุ่มเดียวกัน ว่ากันง่ายๆก็คือต้องทำงานให้ได้ในชั้น Business Class แล้วก็ First Class ก่อนที่เราจะไปบินเนี่ยไปทำงานเราต้องมาดูแล้วนะคะว่า Service บนเที่ยวบินนี้ บินไปที่ไหนเส้นทางไหนมีการทำ service เป็นยังไง มีอะไรที่แตกต่างบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าในชั้น Business Class มันแตกต่างอยู่แล้วล่ะจากชั้น Economy ในชั้น Economy เราสามารถเสิร์ฟถาดได้เลย แต่ว่าในชั้น Business Class แล้วก็ First Class Service จะยิ่งมีความเฉพาะเจาะจงลงไปในแต่ละเส้นทางที่บินค่ะ แต่พูดตามหลักความจริงเลยก็คือในชั้น Business Class ชั้น First Class เนี่ยจำนวนผู้โดยสารน้อยกว่าอยู่แล้ว งานก็เบากว่า แต่สิ่งที่ยากกว่าคือความกดดันค่ะ เพราะว่าผู้โดยสารในชั้นพรีเมียมพี่มิหมายถึงชั้น Business Class ชั้น First Class เขาจ่ายเงินมาเยอะมากกว่าหลายเท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยความคาดหวังก็ย่อมมีมากกว่าอยู่แล้ว ลูกเรือที่ทำงานในชั้นนี้จะต้องมีทักษะปฏิภาณไหวพริบในการแก้ปัญหาได้ค่อนข้างดีนะคะ เอาจริงๆนะสุดท้ายมันก็คือเสน่ห์การพูดของเรา พูดยังไงให้ผู้โดยสารฟัง พูดยังไงให้ผู้โดยสารเข้าใจเรา คือทุกคนรู้กฎระเบียบของบริษัทอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าการถ่ายทอดการสื่อสารออกมาเป็นคำพูดเนี่ยบางคนใช้โทน ใช้เสียง ใช้คำ <laughs> อันนี้ก็คืออยู่ที่การฝึกฝน อยู่ที่การพัฒนาตัวเองการใช้ทักษะเป็นหลักเลยค่ะ เคยสังเกตตัวเองไหมคะ เวลาที่เราเข้าไปใช้บริการอะไรก็ตาม บางทีเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย คนนี้ดูหน้าตาเป็นมิตรมากกว่าเนอะเราอยากจะเข้าหาคนนี้แต่ว่าคนนี้แบบเฮ้ยไม่โอเคไม่อยากจะคุยด้วยอันนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะมันคือการทำงานกับคนน่ะพี่มิรู้เลยนะว่าผู้โดยสารบางคนเนี่ยเขาไม่อยากจะคุยกับเราก็มีเหมือนกันนะเขาอยากจะคุยกับอีกคนนึง เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายอยู่ที่ทักษะการคุยการพูดสีหน้าท่าทางของเราทั้งนั้นเลยค่ะหลังจากผ่านการทำงานในชั้น Economy Business Class First Class พอเริ่มเข้าสู่ปีที่ 5 ของการบินเนี่ยพี่มิก็ได้รับการเลื่อนขั้นให้ขึ้นเป็นตำแหน่งรองหัวหน้าหรือว่าที่สายการบินที่พี่มิทำเนี่ยตำแหน่งนี้เราเรียกว่า Cabin Senior ค่ะการเลื่อนขั้นมาเป็นหัวหน้ารองสำหรับพี่มิบอกได้เลยว่ามันคือจุดเปลี่ยนสำหรับชีวิตจริงๆนะคะหนึ่งเลยชุดยูนิฟอร์มเปลี่ยนไปแล้วจากที่เราใส่ชุดแดงคราวนี้เราก็จะต้องเปลี่ยนมาใส่ชุดเทามันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะการทำงานของเราก็เปลี่ยนไปบทบาทหน้าที่บนเที่ยวบินอันนี้เปลี่ยนไปได้อย่างชัดเจนเลยเวลาที่ผู้โดยสารเห็นเราในชุดสีเทาคือแบบ เขาจะเข้ามาหาเราทันทีนะคะลูกเรือเองก็เหมือนกันจากแต่ก่อนที่เราเรียกชื่อคนอื่นเรียกชื่อหัวหน้าใช่ไหมคะพอเราเป็นชุดเทาขึ้นไปบนเครื่องบินปุ๊บลูกเรือทุกคนก็จะต้องสาธิตาสาธิตาสาธิตา คือเราอยู่ในตำแหน่งนี้ความรับผิดชอบมันมากขึ้นอยู่แล้วล่ะเวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นบนเที่ยวบินเนี่ยลูกเรือก็จะเข้ามาหาเราก็จะเข้ามาปรึกษาเรานะคะเราอยู่จุดนี้ก็ต้องแก้ไขปัญหาเวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องเดินเข้าไปคุยกับผู้โดยสารยิ่งพี่มิเป็นรองหัวหน้าตอนนั้นเนี่ยแม้กระทั่งหัวหน้าใหญ่นะคะเวลาที่เขาต้องการอะไรเขาก็จะมองมาที่คนแรกก่อนเลยนั่นก็คือคนที่เป็นรองหัวหน้าตอนที่พี่มิเริ่มต้นทำตำแหน่งนี้ใหม่ๆเนี่ยบอกเลยว่าช่วงเดือน2เดือนแรกน้ำหนักลดไปเลยประมาณ5กิโลนะช่วงนั้นคือฉี่เหลือง <laughs> เหมือนที่เคยเล่าไปจริงๆนะเวลาดื่มน้ำน้อยมากคือเรากังวลใจมากๆกับบทบาทหน้าที่ใหม่เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาก็คือไม่มีเวลาได้นั่งพักเราจะรีบเดินไปดูตรงนู้นรีบเดินไปดูตรงนี้นะคะเกิดอันนี้ขึ้นแก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องเดินไปรายงานหัวหน้าใหญ่บนเที่ยวบินด้วยว่าเกิดอันนี้อันนี้เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแรกจะมาพร้อมกับความกดดันความรับผิดชอบบทบาทหน้าที่ใหม่ๆซึ่งพี่มิเองยังปรับตัวไม่ได้นะก็กางเกงหลวมไปเลยค่ะจากแต่ก่อนตอนที่เราใส่ชุดแดงอยู่บนเที่ยวบินก็ทำงานเครียดไปอะไรอย่างนี้เนาะพอเครื่องลงแล้วก็จบนะคะจบงานแล้วแต่ว่าพอเลื่อนขั้นมาเป็นระดับหัวหน้าใส่ชุดสีเทาเนี่ยงานมันไม่จบมันยังมีงานเอกสารที่พี่มิจะต้องรับผิดชอบอยู่ช่วงนั้นก็อาจจะมีการแบบอย่างที่บอกนะคะว่ากดดันจัดสรรเวลาตัวเองไม่ได้กลับมาถึงที่โรงแรมแล้วเรายังแบบ นั่งเขียนรายงานนะคะว่าเราจะต้องเขียนยังไงเกิดอันนี้ขึ้นคือช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวพอสมควรเลยนะคะกว่าอะไรต่างๆจะเข้าที่พี่มิกล้าพูดเลยว่าตำแหน่งรองหัวหน้าเนี่ยคือจุดที่หล่อหลอมให้พี่มิขึ้นมาเป็น เป็นเราในวันนี้นะคะ มันเหมือนกับเราเพิ่งขึ้นมาเป็นหัวหน้าตัวเล็กๆ แล้วมันอยู่ในช่วงตีเหล็กอะที่ว่าความร้อนต่างๆ มันจะเข้ามาหาเรา ความร้อนในที่นี้คือความกดดันปัญหาสถานการณ์ต่างๆ มันเข้ามาในช่วงเวลานี้ แล้วเราผ่านการทุบตีเนาะ มันคือการตีเหล็กอะค่ะ ต้องตีในช่วงเวลานี้ มันทำให้ ชีวิตประสบการณ์ของเราเนี่ยมีความแหลมคม มีความชัดเจนมากขึ้น แล้วพี่มิเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากตำแหน่งนี้มากจริงๆค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าใหญ่จริงๆบนเที่ยวบินเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ผ่านจุดรองหัวหน้านี้มาบอกเลยว่ายากยากมากๆ ยังนึกภาพตัวเองไม่ออกเลยนะ ว่าจะเป็นยังไง เพราะประสบการณ์ทุกอย่างที่พี่มิเจอหนักๆเลยนะคะ ที่พี่มิได้รับมาเนี่ย ก็จะอยู่ในตำแหน่งการเป็นรองหัวหน้าค่ะในช่วงนั้นพี่มิก็อยู่ในตำแหน่ง Cabin Senior หรือว่าตำแหน่งรองหัวหน้าเป็นเวลาประมาณ 2 ปี 6 เดือน 2 ปี 7 เดือนประมาณนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ในช่วงเดือนตุลาคม 2014 พี่มิก็ได้รับการเลื่อนขั้นอย่างเต็มตัวให้ขึ้นมาเป็น Cabin Services Director บนเที่ยวบินค่ะและในปัจจุบันนี้พี่มิก็ยังคงมีตำแหน่ง Cabin Services Director อยู่นะคะ ก็คืออยู่ในตำแหน่งนี้มา 5 ปีกว่าๆแล้วค่ะถามว่าภูมิใจไหมที่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้ คือพี่มิภูมิใจมากนะคะ กว่าจะมาเป็นเราในวันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย อันนี้คือเป้าหมายในชีวิตของพี่มิจริงๆ ตั้งแต่ตอนแรกที่เข้ามา เราก็ตั้งเป้า เราก็คิดว่าเราอยากจะเป็น ถ้าเราเป็นได้อะนะ นี่คือตำแหน่งที่เราอยากจะเป็น แล้ววันนี้เราก็ทำได้จริงๆทุกโอกาสที่เข้ามา มันไม่ได้มาแบบฉาบฉวยอะค่ะ มันต้องใช้ความพยายาม มันก็ต้องใช้ความเพียร มันก็ต้องมีอะไรหลายๆอย่างมากมายเลยนะ กว่าที่เราจะก้าวข้ามแต่ละขั้นขึ้นมาได้ ถึงแม้จะบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่สายการบินเติบโต เขาต้องการคนมากขึ้นในการที่จะเลื่อนขั้น สุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็ต้องกลับมาดู performance ของเราด้วยเหมือนกัน ว่าเราเหมาะสมไหมที่จะได้รับการเลื่อนขั้นนี้บางคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วพี่มิคาดหวังที่จะเติบโตไปมากกว่านี้ไหม สำหรับพี่มิเอาจริงๆนะคะว่าตำแหน่งนี้คือจุดที่พี่มิตั้งเป้าเอาไว้ แล้วพี่มิพอใจมากๆแล้ว การที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินระดับโลกเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย คำว่าระดับโลกอ่ะมันไม่ธรรมดาแน่นอน มันคือความยิ่งใหญ่เนาะ ด้วยความที่เป็นองค์กรระดับโลก ความกดดันปัญหาต่างๆมันไม่ง่าย เราต้องฝ่าฟันไปให้ได้ เขากว่าจะมาเป็นระดับโลก เขาก็ต้องมีกฎระเบียบที่เคร่งครัด ต้องมีกฎองค์กรที่แบบ หนาแน่นมากๆอ่ะ เพื่อที่จะทำให้องค์กรมันวิ่งไปข้างหน้า มันไม่สามารถที่จะหละหลวมหรือว่าแตกแถวอะไรได้ เพราะฉะนั้นพี่มิไม่แปลกใจ สำหรับบางคนที่อาจจะมีคำถามเข้ามาว่าทำไมกฎระเบียบอันนี้ยุ่งยากจังเลยทำไมต้องมีกฎแบบนี้ด้วย คือเขาเป็นระดับโลกอะค่ะ กฎระเบียบเนาะอย่างที่พี่มิบอกว่ามันก็ต้องมีความเคร่งครัดในตัวของมันค่ะ แต่ก็นั่นแหละนะคะ กฎระเบียบเคร่งครัดเอ่ยตามมาด้วยความกดดันสถานการณ์ปัญหาต่างๆ มันก็ต้องมีบั่นทอนจิตใจเราบ้าง มันก็ต้องมีเวลาที่เราท้อใจบ้าง แต่ช่วงเวลาเหล่านี้มันจะหล่อหลอมให้เราเป็นเราขึ้นมา แล้วก็ทำให้เราแข็งแรงมากขึ้นด้วยค่ะ ย้อนกลับมาที่น้องๆหลายคนในเวลานี้ เราหล่อหลอมตัวเองกันหรือยังคะ ในการเตรียมตัวเองไปลงสอบสนามแอร์สจ๊วตเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ในการลงสนามสอบแต่ละครั้งคนหลายพันคนนะคะ เพราะฉะนั้นจากการที่เราถามว่าพี่มิหนูไม่ได้ภาษาอังกฤษทำยังไงดี พี่มิจะฝึกยังไง พี่มิผมไม่ได้อันนั้น พี่มิผมไม่ได้อันนี้ เราหล่อหลอมตัวเองหรือยัง เราพยายามเต็มที่หรือยังที่เราจะไปถึงจุดนั้นให้ได้ ไม่มีเส้นทางไหนในชีวิตที่มันจะหอมหวานแล้วก็โรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดเวลา น้องๆเองก็มีความกดดันเวลาที่ไปลงสนามสอบ เราจะต้องเตรียมตัวอะไรมากมายหลายๆอย่างนะคะ พี่มิเองกว่าที่จะมาถึงจุดนี้ มาถึงตำแหน่งงานในวันนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน ผ่านอะไรมาหลายๆอย่างเหมือนกัน แต่สิ่งที่พี่มิอยากจะให้หลายๆคนจำไว้นั่นก็คือว่าในแต่ละความกดดันในแต่ละปัญหาที่เข้ามา มันคือการลับคมของเราเองนะคะ มันคือการเจียระไนตัวเองอะสุดท้ายเราเนี่ยแหละค่ะจะต้องเป็นคนเจียมันขึ้นมา เพื่อให้เป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด พี่มิเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ